เนื่องจาก สนามบินเชียงเครือเนี่ยนะครับ <coughs> ตั้งอยู่ที่ตำบลเชียงเครือ ซึ่งตำบลเชียงเครือเนี่ย ก็มีวัดประจำเนี่ยหลายวัด หนึ่งในนั้นคือวัดพระนอน ที่อยู่ตรงข้ามทางเข้ามหาวิทยาลัยเลยนะครับ บริเวณนี้เนี่ย <coughs> ก็คือตำบลเชียงเครือ เพื่อเป็นอนุสรณ์กับพื้นที่ เราก็เลยคิดว่ามันน่าจะต้องรักษาคำว่าเชียงเครือเนี่ยเอาไว้ในพื้นที่เราด้วย เพื่อเป็นเกียรติประวัติ และให้เกียรติกับบรรพบุรุษ ของพื้นที่ด้วยนะครับ ก็คือ จะต้องรักษาคำว่าเชียงเครือ เพราะฉะนั้นอาคารชุดพักอาศัยซึ่งเป็นอาคารหลังแรก นะครับ อาคารหมายเลข 3นะครับ ชั้นล่างเป็นที่อยู่อาศัย เป็นโรงแรม ซึ่งรองรับครูบาอาจารย์ หรือว่า ผู้ปกครองของเด็กนะครับ ที่มาส่งลูกหรือว่าครูบาอาจารย์ที่มาสอนในจุดเริ่มต้นเนี่ยเป็นโรงแรมอยู่ประมาณสัก 30 ห้อง แล้วก็มีอาคาร อะไรล่ะห้องประชุม อาคารในกิจกรรมพื้นฐาน เช่นห้องนั่งเล่น ห้องประชุม ห้องฟิตเนสอะไรทั้งหลาย หรือว่าห้อง ซักล้างของเสื้อผ้าอะไรต่างๆเนี่ยขั้นพื้นฐาน อันนั้นก็อยู่ชั้นล่าง ชั้น2ชั้น3ก็เป็นที่พักของ อาจารย์และบุคลากรในจุดเริ่มต้นเนี่ยนะครับ เราก็เลยเป็นเกียรติให้กับพื้นที่ก็เลยเรียก บริเวณ อาคารชุดพักหรือว่าที่เป็นโรงแรมนี้ว่าอุทยานบ้านเชียงเครือครับ ก็เป็นที่มาของจุดนี้แหละครับ ที่ว่าทำไม ถึงเรียกอุทยานบ้านเชียงเครือ เพราะว่าอุทยานบ้านเชียงเครือก็คือตัวโรงแรม ก็คือที่พักอาศัยก็คืออาคารหมายเลข3นี่แหละ นะครับ แล้วคุณจะเห็นนะครับว่าอาคาร ของวิเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครเนี่ยมีคันศาสตร์หรือเขาเรียกแรมออกไป เพื่อที่จะให้รถเข้ามาจอด แล้วก็ส่งคนขึ้นลงนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าที่เชียงเครือเนี่ยฝนตกเยอะ เพราะฉะนั้นอาคารหลักที่เราสร้างตั้งแต่จุดเริ่มต้นก็จะ มีแรม หรือว่ามีที่ยื่นมาเพื่อคนขึ้นลงรถเนี่ยหรือยานพาหนะเนี่ย มันไม่เปียกฝน นะครับ เพราะฉะนั้นเห็นเลยนะครับ อาคาร10กว่าหลังแรกมหาวิทยาลัย ออกแบบมาในแนวนี้ หมดเลย แต่มาระยะหลังเนี่ยไม่มี ก็เป็นวิวัฒนาการ ของพื้นที่นะครับ แต่ว่า10กว่าหลังที่ผมเป็นประธานตรวจการจ้างก่อสร้างเนี่ยนะครับ มีทั้งหมด เพราะเรา อะไรล่ะ เราคิดว่ามันจะทำให้คนไปใช้บริการ เขาไม่เปียกฝน เพราะว่าที่นี่ฝนตกเยอะครับ ก็เป็นที่มาของ ทั้งชื่ออาคาร แล้วก็ลักษณะอาคาร ของวิเกียรติครับ